สวัสดีครับ มาดูการเปลี่ยน น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ อีซูซุ ออนิว นะครับ มาดูการเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ตอนแรกเราก็รู้ว่ามันเติมกี่ลิตร เลยนะครับ อีซูซุตัวนี้ก็ประมาณสองลิตรกว่ากับสามลิตรนะครับ ผมก็ซื้อมาสามลิตรนะครับ มาดูกันครับ เปลี่ยนแบบบ้านๆนะครับ บ้านโดยโดยโดยช่างศูนย์นะครับ ดูน้ำมันที่เราซื้อมาครับ เป็นน้ำมัน วาโวลีนะครับ เป็นนี่นะครับ แกลลอนละหนึ่งลิตรนะครับ รวมเป็นสาม สามลิตรนะครับ เบอร์ แปดสิบ ดับเบิลยู เก้าสิบ ความหนืด ตามคู่มือของอีซูซุนะครับผม เบอร์เก้าสิบนะครับ อ่ะ เรามาดูการเปลี่ยนเลยนะครับ แรกเรามาดูน็อต เบอร์อะไรนะครับ น็อตน็อตเติมเบอร์ยี่สิบสี่นะครับ อ่า มาดูน็อตน็อตเปลี่ยนน็อตเปลี่ยนก็ยี่สิบสี่ครับ อ่า ผมใช้บล็อกตัวนี้ครับบล็อกยี่สิบสี่ กับแหวน เอ่อบล็อกยี่สิบสี่กับ แหวนทอง ทองแดงนะครับ เวลาเราถอดออกเราต้องเปลี่ยนนะครับ ป้องกันน้ำมันรั่วซึมครับ เปลี่ยนแบบบ้านๆนะครับ อ่า แต่ก่อนผมอยู่อยู่ก็ ก็ใช้เครื่องมือที่ทันสมัยครับ อันนี้ไม่ได้อยู่ก็ ทำเองครับทำเอง มาดูกันเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ดูบล็อกยี่สิบสี่นะครับของอีซูซุนะครับ อ่าต้องใช้บล็อกนะครับ เพื่อความง่ายง่ายนะครับ ต่อการเปลี่ยน บล็อกบล็อกยี่สิบสี่นะครับ มันจะขันแน่นหน่อยนะครับ เราต้องใช้ด้ามต่อนะครับ อ่าดูนะครับ ด้ามต่อนะครับ ด้ามด้ามต่อนะครับ ด้ามต่อเพื่อความ แล้วก็ขันออกนะครับ ตอนนี้ผมขันไว้เรียบร้อยนะครับเพราะมันแน่นครับ มันดูครับ คลายออกนะครับ คลายออกผมรวมก่อน แล้วก็มาคลายตัว ตัวนี้ครับ ตัวข้างล่างครับ ตัว ตัวถ่ายครับ ตัวเติมแล้วก็ตัวถ่ายครับ อ่า การขันก็คือการขันเข้าตัวครับมันจะคลายออกครับ ผมขันเรียบร้อยแล้วครับ มาดูการถ่ายออกนะครับ ตอนถ่ายให้ดีถ้าให้มันอุ่นๆสักหน่อยครับ จะ ง่ายนะครับ อย่าเพิ่งเปิดตัวตัวเติมนะครับ เดี๋ยวจะไหลแรงครับ มาดูกันครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เปิดตัวนี้ออกนะครับ เพื่อมันออกสะดวกแล้วอากาศไปไล่ข้างในนะครับผม อากาศไปไล่ข้างในนะครับ อันนี้ ประมาณ เอ่อ หกหมื่นกิโลครับ หกหมื่นกิโลเปลี่ยนนะครับ ถ้ารถเราไม่ใช้งานหนักเราต้องไม่ต้องเปลี่ยน อ่า สี่หมื่นกิโลก็ได้ครับ หกหมื่นดูครับ มาดูครับ อ่า เราปล่อยให้มันน้ำมันไหลลงเรื่อยๆจนจนหมดนะครับ จนหมดเราทำเองใจเย็นครับ ต้องรีบครับ เราเช็ดทำความสะอาดสักหน่อย พอดีทำมืดหน่อยครับ ต้องมีไฟ <laughs> มีไฟนะครับ ไฟเป็น เอ่อ ไฟฉายแม่เหล็กครับ ติด ติดสะดวกสบายง่ายในการซ่อมรถนะครับผม ผมก็เช็ดทำความสะอาดนะครับ อ่า แล้วก็หมุนใส่นะครับ หมุนใส่ หมุนใส่ เสร็จแล้วก็มาขันนะครับ ทำลำบากหน่อยครับ ทำคนเดียว ดูครับ ทำคนเดียวก็ทำได้ครับ นี่ผม ขันนะครับ อย่าขัน ขันไม่ต้องแน่นมากครับ ตึงๆมือ พอเติมเสร็จแล้วก็ล็อกขันแล้วครับ ให้ตึงๆมือพอนะครับผม ล็อก แล้วเปลี่ยนเสร็จแล้วก็ตรวจเช็คความเรียบร้อยครับ ว่ามีรั่วหรือเปล่า ซึมหรือเปล่านะครับ เอาผ้าเช็ดหน่อยครับ ผ้าเช็ด นี่ครับ ไฟครับ มืดหน่อยครับ เช็ด เช็ดดูทำความสะอาดครับ เป็นเสร็จเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ ขอให้เป็นกำลัง ถ้าเป็นกำลังใจขอให้กด กดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ